เชฟเฟิร์ส
ครับผม
คุณผสมแป้งเข้าไปในนี้เหรอครับ
นี่ครับ
ในนั้นมันเขียนว่าไปเป็นชุบไข่ชุบแป้งชุบเปียกขนมปังทอด
ครับผม
มัน mix ไปแล้วแล้วก็จะเอาออกมายังไงครับ
ครับผม
โอ้ยเอาแล้วคือมันมีในสูตรครับเขาเอาไว้คลุกครับเขาไม่ได้เอามาผสม
ผมจะทำใหม่ครับ ผมจะทำใหม่
คงตื่นเต้นครับเป็นสัปดาห์แรกนะครับของพวกเราทุกคนก็เข้าใจครับ
คือน้องเขาก็ตกใจอะแล้วหันมาพี่ผมขอโทษครับเอาไงกันดี
ไม่เป็นไรเฟิร์สไม่เป็นไร
เอาใหม่เอาใหม่
แก้ใหม่แก้ใหม่ไม่เป็นไร
ทีมสีน้ำเงิน
ครับเชฟ
ออเดอร์ที่ 7 มีหอยเชลล์ทั้งหมด 7 ที่ หายไปไหนจานหนึ่ง
มันมี 6 กับ 7 ที่เป็นออเดอร์ต่อกันครับอาจจะเกิดการสับสนออเดอร์กันครับเพราะเลขมันติดกันนะครับ
Haley Konya, H group.